สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับอันดาและก็ป๊าโอ้อีกแล้วนะคะ วันนี้อันดาจะมาทำอะไรคะ
จะมาทำโดนัทค่ะ
จะมาทำ DIY My Donut นะคะเริ่มกันเลย
เริ่ม
แกะก่อนนี้
เริ่มแรกต้องทำยังไงคะป๊าป๊า
แกะกล่องก่อนเลย
แกะกล่องกันเล
แกะกล่องก่อนเลย
ย เราต้องแกะตรงนี้ให้เป็นยาก
นี่มีอะไรบ้างไหนดูซิ
มีอะไรบ้างนะ
เอาเหมือนกันเลย
อันดาโชว์สิคะมีอะไรบ้างเขาเรียกว่าอะไร มีครีม stick ด้วย แล้วก็มีอะไรท็อปปิ้ง
มีผงท็อปปิ้งนะคะ นี่แล้วก็มีเยลลี่ด้วย
มีเยลลี่ด้วย
ก็กินได้นะคะเยลลี่เนี่ยเยลลี่ไว้ ปรุงสำหรับอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีอะไรด้วยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มีแม่พิมพ์ด้วย มีแม่พิมพ์รูปโดนัทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีมาให้เรามาด้วย
ได้ยังคะป๊าป๊า
อะไรแล้วนี่มีวิธีทำด้วย
หมดแล้ว
นี่
โอเค
แกะตรงนี้ก่อน
ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
แกะก็
ต้อง แกะตรงนี้
ต้องแกะแม่พิมพ์ออกมาก่อน
แกะแม่พิมพ์
ใช่ไหม ไม่ใช่ต้องแช่ครีมสติ๊กก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ
แม่ขอ
พิมพ์
ป๊าป๊าค่ะต้องแช่สติ๊กในน้ำอุ่นก่อน
ไหนเอาน้ำอุ่นหน่อยขอน้ำอุ่นหน่อย
ขอน้ำมูหน่อ
โอเค
น้ำอุ่น
ปิงได้น้ำอุ่นมาแล้วนะคะก็ต้อง
ยก็ต้อง
แช่สติ๊กลงไปในน้ำอุ่น
อันน่าค่ะ
แช่ไว้2 นาทีนะคะ
ช็อกโกแลต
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 ต้องรออีกกี่นาทีคะ
สองที่
2 นาทีโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีก2 นาทีค่ะ
เค ค่ะ
โอเคผ่านไป2 นาทีแล้วนะคะเราก็จะนำสติ๊กมานวด นวดก่อนป๊าป๊านวดก่อนให้อันดานวดด้วย ให้อันดานวดอันหนึ่ง
นวดคนละสองอัน
มันร้อนนะ
นวดเลย ไม่ร้อนลูก
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อน
นวดบีบบีบก่อนบีบบีบเบาๆ
นวดเลย
บีบนี่บีบบีบเอา
นวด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 หรือยัง
โอ้ อุ่นมากเลยอ่ะ
อุ่นมาก โอเค
โอ้โหอุ่นอุ่นอุ่นอะไรก็ไม่ร้อนเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้เราก็
ก็
จะ นำสติ๊กมาใส่กับแม่พิมพ์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนา อึ๊บอันนาใส่เลยบีบใส่เลยลูก
บีบใส่เลยค่ะ
มีใส่ตรง
อันนาใส่อันเดียวให้เต็มเลยนะ บีบใส่ให้เต็มเลยลูก เก่งลูกเก่งจังเลย อุ้ย
ใครจะบีบให้หมด ใครจะชนะ
นี่ ของอันดารสอะไรคะ
รสสตรอเบอรี
รสสตรอเบอรี่ของป๊าป๊ารสอะไรคะ
่
รสส้ม
ใช่
รสส้ม
ของเราเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็น มันขออะไรกินเนี่ย ตอนนี้เละแล้วนะคะตอนนี้ดู
อะไรอย่าเพิ่งไปจิ้ม
ดอกไม้เละแล้ว ดอกไม้เละแล้ว
ใครทำเละคะ
อ่า
ก็ปลา
ป๊าป๊าเหรอไม่ใช่อันดาเหรอคะ
ใช่
ใช่ไหมเหลืออีกอันนึงเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเนาะ
ไม่ ใช่ ค่ะ ตอนนี้เละแล้วนะคะตอนนี้ดอกไม้เนี่ย ว่ามันเละมันเละเบอ มันเละหมดแล้ว ป๊าอย่าเพิ่งกินนะ อย่าเพิ่งกินไว้เธอให้ป้า คุณดูก็ได้ ลืมไป ไม่น่าเลย
ไม่น่าอะไรคะ
ไม่น่าช็อกโกแลตไม่ให้ละลายเลย ไม่ให้มันละลายเลย ไม่
เสร็จแล้วค่ะ ใส่ แม่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว
เย้
ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรคะ
เราต้องเอาอะไรก็เป็น
อ้าว
ไปแช่ตู้เย็น
เราต้องไปแช่ตู้เย็นไว้10 นาทีค่ะ
แช่ตู้เย็นมาตู้
แล้วไปแช่ตู้เย็นกัน
ดูให้แม่ดู
มันจะกิน
ไหนโชว์ยิ้ม
โชว์เดี๋ยว
โอเคไปแช่ตู้เย็นกันนะคะไป
ไป
เอาไปแช่บ้านกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แช่ตู้เย็นกันไปเลย
เลย ไปแช่ตู้เย็นกันเลย
นี่นะคะ เรามาแช่ช่องแข็งไว้
จึ๊บ
โอเค รออีก10 นาทีเรามาดูกันค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคตอนนี้ครบ10 นาทีแล้วนะคะที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปทำอะไรกันต่อ
จะไปใส่เยลลี่ค่ะ
ใส่เยลลี่ใช่ไหมคะ
นี่ไง
ไปกันเลย
แบบนั้นนะ นี่มาแล้วนะคะหนึ่งก็จะ
เย้
อืม
แต่ต่อไปเราต้องแกะออกจากแม่พิมพ์ก่อนค่ะลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
เราต้องแกะ ออกจากแม่พิมพ์ก่อน
ให้ป้าแกะให้ไหม ดูสิคีบยังไง เอ๋ อุ๊ยออกได้ไหมเนี่ย โอ้
แข็ง
ป๊า
ออกมาแล้วนี่
ว้าวมาแล้วมาแล้ว
อันน่าขอขี้หน่อยอันน่าขอขี้เอง
ลาคีบมาฮึบ ฮึบ เอ้ยออกมาแล้ว
อุ๊ย
อุ๊ย
ลาคีบอึบ เอ้ยไม่ออกแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวปาคีบให้ลูก มาอึบเดี๋ยวปาคีบไปดูนี่คีบอย่างนี้ เงี้ยนิดนึงนี่ออกแล้วเห็นไหม
ขอกินหน่อย
นี่ยังพึ่งนี่โอ้เป็นรูปโดนัทเลย
โอ้ โห โอ้สวยจังเลย
ได้จะพึ่งลูกนี่
สวยอ่ะ เยลลี่หน่อย ขอเยลลี่หน่อย
อย่าพึ่งลูก เดี๋ยวปาแกะให้ก่อนอึบอึบ อึบ อึบ ไหนดูสิออกไหมออกไหม
ออกไหมช็อกโกแลต เต้าช็อกโกแลต
นี่โอ้น่ากินจัง
ว้า
ว้าว
เลย
เราได้สองอัน
ได้สองอันแล้ว โอ้โห
ดูหน้าตาน่ากิน
ว้าดอกไม้ สวยจัง
สวยจังเลย
สวย
ว้าย <laughs>
น่ารัก
<laughs>
นี่โอ้สวยจังเลย
โอ้โหสวยมากเลย ดูสิโดนัทของเราโดนัทของอันดา
ใช่
อันดารอก่อนรอก่อนลูก
โอเค เอาอันดาจะเก็บกินอย่างเดียวเลย
มันหล่นนะ
อือหือ
กระเด็นเลย
อ่า
ขอกินหน่อยอ่ะ
อย่าพึ่งลูก
อย่าพึ่งค่ะ เราต้องใส่เยลลี่ก่อนนะคะ
รออันดาต้องรอ ว้า
แม่จะลี้
วโอ
เอง
ว้า
รออันดารอ
ว ยังค่ะ ยัง
ขอดูหน่อย
นี่ลูกเป็นรูปพี่หมีหรือเปล่ารูปพี่หมีอันดานี่
ดูหน่อย แล้ว วันนายอยากรักพี่หมี
นี
ว่าพี่หมีอยาก
่
อือหือ
ของดา
ตัวนี้เราไม่ได้ผสมสีเนาะ มันก็เลยเป็นจืด
ใช่
นี
ๆ ไม่เป็นไร
่
ก็น่ากินเหมือนกัน
เห็นไหมมีตั้งหลายสีแน่
โอ้โห มีกี่อันคะ ดามีเยลลี่กี่อัน
ยี่
นี่เป็น
อันน่าขอคีบ
ในคลิปนี้นี่เดี๋ยวป้านี่มันจะต้องประกบกันลูก
นะคะขีด
ป๊าป๊าเอาเยลลี่ให้หน่อยแกะเยลลี่ให้หน่อย
เดี๋ยวป้าหยิบเยลลี่ให้นี่
ป๊าป๊าหยิบเยลลี่ให้หน่อย
ไหนเยลลี่ไหนเยลลี่
เยลลี่อยู่นี่ไงเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาในคีบ วันนี้
นี่อันดาตกแต่งก่อนให้ป้าประกบให้ไหม
เอาไปใกล้ๆ
ประกบ
เอาไปใกล้ๆอันดาค่ะ
อันดาต้องประกบก่อนนะลูก โอ้ สวยจังเลย โอ้โหสวยจังเล ย
สี
โอ้สวยจังเลย ไหนเอาสีอื่นบ้างสีอื่นบ้างเดี๋ยว
สีแดง
อันดาคะบอกเพื่อนๆด้วยว่าทำยากไหม ทำยากไหมคะ
ทำง่ายมากค่ะ
อ๋อทำง่ายมาก
โอ้โหเก่งจังเลยสีเหลือง
ทำจัง
คลิปสีเหลือง
บอกเพื่อนๆด้วยสิคะว่าหาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
อ่า
เดี๋ยววางอุ๊บ
อันนั้นขอเยลลี่หน่อย
นี่ไงบาเอาสีอะไรสีเหลือง
อันนะ
สีเหลือง
หน่อย
นี่สีเหลืองอึ๊บ
อันนั้นนายก็กินเยลลี่ด้วยนะ
บาอันดาโด
อันนั้นขอกินเยลลี่
โรยท็อปปิ้ง เดี๋ยวค่อยกินลูก โรยท็อปปิ้งก่อนโรยโรยค่อยๆโรยค่อยๆโรยลูก โรยเบาๆค่อยๆเทโอ้เก่งจังเลยเนี่ยโอ้ ไปเทอันอื่นด้วยเทอันอื่นด้วย โอ้โหโอ้ เอาเทอันอื่นด้วยโอ้สวยจังเลยเทอันอื่นแล้ว
โอ้โห
เทอันอื่นด้วยแล้ว โอ้โห
ใช่
ใส่ให้ครบค่ะ
ใส่ครบเลย
โอ้โหใจเย็นๆค่ะใจเย็นค่อยๆทำ
โอ้โห โอ้เทอันอื่นด้วยลูก โอ้
อือหือ
โอ้ ย
เทอันแรก โอ้สวยจังเลยพอแล้วพอแล้วพอก่อนพอก่อน
พอ
สวยจังเลย
น่าจะกินด้วย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยกินเลย
อยากกิน
<laughs> เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนลูก
ลี่ อยากกินเยลลี่ อยากกินเยลลี่ด้วย
อืม
กินเยลลี่
ยังทำไม่เสร็จเลยลูก
อยากกินเยลลี่เนี่ย
ต้องทำอะไรต่อ
แล้วก็ เอาอะไรก็ใส่เลยอ่ะ
แล้วก็ใส่ปากเลยค่ะ อ้ำอ้ำเลยอ้ำอ้ำโชว์ก่อน
อ้ำเลยไอ้โชว์ดิ อ้ำอันไหนก่อนอ้ำอันไหนก่อนเดี๋ยว
โชว์เลย อืม
โอ
อุ๊ย้
กินทั้งอันเลยเหรอ อร่อยไหม
โอ้โห อืมอืม
เยี่ยม
อร่อยทำยังไงคะเยี่ยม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 
อร่อยไหม มองกล้อง
<laughs> อร่อยไหมคะลูก อืม
แม่แมวให้หมดก่อนแม่แมวให้หมดก่อนเร็ว
ก็กินมันอื่น
อ่
จิ้ม
บ้าง
า
ชิมมันอื่นแล้วเร็ว
อาจจะชิมอะไรมา อืม
โอ้โอ้
โอ
อร่อยโอ้
้ ย ดูที่จะทำไง
แล้วไงเยลลี่
อืม
โอ้โห ของตกเอาให้ป๊ากิน
อืมอร่อยอืม
<laughs> อร่อยไหมคะ
วันนี้ทำง่ายจังเลย
อื
อันดาทำกับใครคะ
ม
ทำกับป๊า
อือหื
อืม
อแสดงว่ารสวานิลาอร่อยนะเนี่ย ได้กินหมดเลย นี่
ทำง่ายมากเลย
อืมตกแต่งมีเยลลี่อีกเห็นไหม
ว้า
โอ้น่ากินจังเลย
ว
อืมสวยเลยเห็นไหม
เยลลี่
โอ้โห
เยลลี่
ไหนโชว์สิ
ชูสิ
ว้า
โอ
ว
้ แม่มเลยอุ้ย
อุ้ย <laughs> ตกเหมือนเดิม อ่ะโอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังอันดามารีวิวใหม่
โอเค
อ่า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
อ่ะ
เอาฝากอะไรบ้างคะ
ย
ฝากถึงเพื่อนๆว่า
วันนี้ทำง่ายค่ะ
ทำง่าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ได้นะคะ บ๊ายบาย
<laughs> โอเคค่ะ
ขอไปก่อน
ขอบคุณค่ะ เบื้องหลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลย สองพ่อลูก ดูสิ ไม่แบ่งแม่เลยเนี่ย อือหือ
ไม่อร่อย
<laughs>
นี่ไม่อร่อย
ให้แม่นะอันนี้ให้แม่นะ อ่ะให้แม่อ้ำ
อะไร
น่าแบ่งบ้าง
<laughs>